มามานี่ เก่งมาก
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูอุปกรณ์เกี่ยวกับ การทำเฟอร์นิเจอร์ การทำโต๊ะ การทำ
มาลูก
อุปกรณ์แต่งบ้าน พวกเกี่ยวกับ เครื่องยิงตะปู อันนี้เป็นเครื่องยิงตะปู ผมก็ลอง search ไป
ห้ามโบ ให้ ห้ามให้โบใส่เสื้อนี้
ซึ่งเครื่องยิงตะปูเนี่ยมียี่ห้อยี่ห้อเยอะมากนะครับ
จะไปใส่
เต็มไปหมดเลย เราก็ไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหน นะครับ
เฮ้ยปูปูปู
เดี๋ยวเราเรามาลองดูชนิดกันก่อน
เลย ฮะปอ
นี่เห็นมันจะมีเขียนเนี่ยรุ่น F
จะว่าไม่จะเบาเบาเหรอ
F ห้าสิบ S T หกสี่ F สามสิบ ว่ามันคืออะไรนะครับ
ไปเลย
เนี่ย
ห้าม
เมื่อกี้นี้ที่เราบอกว่าตะปู เครื่องยิงตะปูแบบ F โมเดล F F นี่มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับตะปูทั่วไปนะครับ หัวมันจะมีขนาดนี้นะครับ ประมาณ สองมิลลิเมตร
สี่
แล้วก็ ตัวมันก็ประมาณ หนึ่งมิลลิเมตร ในความกว้างของหัว แล้วก็ไอ้ F ที่ลงท้ายด้วยตัวเลขอ่ะ มันคือความยาวของตะปูที่มันจะใช้ได้ ถ้าปืนเราเป็นรุ่น F สามสิบ นี่คือสามารถยิงได้สูงสุดแค่ สามสิบมิลลิเมตร หรือหรือสามเซนนั่นเองความยาวของตะปูที่เครื่องนั้นจะยิงได้ก็คือ สามเซน ถ้าเราซื้อรุ่น F ห้าสิบ เนี่ยมันก็จะยิงได้สูงสุดเลยก็คือที่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบมิลลิเมตร หรือห้าเซน นี้เราก็จะดูว่าเราใช้งานไม้อะไรที่มันจะยิงทะลุไหม เดี๋ยวเราไปดูอีกชนิดหนึ่ง เมื่อกี้เราไปดูอีกรุ่นหนึ่งก็คือ เอส ที เอส ที เนี่ย จะมีความยาวสูงสุดอยู่ที่หกสิบสี่ มิลลิเมตรหรือประมาณหกเซนกว่าๆหกเซนครึ่งไม่ถึงไม่ถึงดี ตัวตะปูมันจะใหญ่กว่า
มาลูก
หัวหัวตะปูจะอยู่ที่ เจ็ดมิลลิเมตร
แม่ปีนเจ้าอีเมลปีเจ้าน้องอี
แล้วก็ความกว้างของตัวตะปูเนี่ย จะเกือบ สองมิลลิเมตร เลย หนึ่งจุดแปดมิลลิเมตร
ด้วยอะ
นะครับพวกนี้มันสามารถ มีความแข็ง
แม่เก็บนะ
แล้วก็เนี่ยเอาไปยิง
อีเมลว่า
อ่ะอารมณ์ไปเก็บในตู้เย็นด้วย
ไม้ติดกับพวกเหล็กหรือว่าติดคอนกรีตได้เดี๋ยวเราไปดูตัวปืนครับ
มามาช่วยแม่เร็วๆแม่สั่งแล้ว
ตัวปืนของ เอส ที ก็จะเป็นตัวใหญ่อย่างนี้นะครับ
แม่ไปเจ็บเจ็บ
ลักษณะตัวใหญ่
เออเก็บบนโต๊ะ
แล้ว
เดี๋ยวเราลองไปค้นในเว็บไซต์ที่เราจะซื้อดู
แม่แก้วมากินให้หมดเดี๋ยวหก
นี่ผมมาเจออยู่ยี่ห้อหนึ่ง
อาเป็น
ยี่ห้อฟักทอง ซึ่งรู้สึกว่าตัวมันสวยผิดปกติ
ยานอนละ
นะครับ รุ่น เจ เอส ที หกสี่ นะครับ ตัวนี้มันก็ยิง
มีน้องพูด
ยิงปูนได้ด้วย
มีน้องบอบอจะเล่น
นะครับ ตัวนี้ก็จะเล็กลงมานิดนึง เป็นรุ่น
เนี่ย
เจ เอฟ เอฟสามสิบ
ทำไมพ่ออยากพูด
ก็คือจะยิง
จะตายเลย
ตัวตะปูได้ยาวสุดแค่แค่สาม สามเซน ก็คือสาม สามสิบมิลลิเมตร ราคาก็จะถูกลงมามากเลย แต่พวกนี้จะยิงพวกไม้ได้อย่างเดียวนะครับ ไม้ นี่ราคาแค่นี้เอง
อุ้ย
ทีนี้ผมคิดว่าถ้าเราซื้อแล้วเนี่ยควรจะยิงยิงให้ได้อย่างน้อยก็คือประมาณสองนิ้วตะปูสองนิ้วเพราะบางทีเราอาจจะยึดไม้ที่มันหนา ก็จะเป็นรุ่นนี้ เอฟ ห้า ห้าสิบ J F ห้าสิบ ก็ราคาจะแพงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ซึ่ง J F ห้าสิบ เนี่ยห้าสิบตัวท้ายก็คือความยาวของตะปูที่มันจะยิงได้ นี่ ความยาวของมันมันจะยิงได้ถึง ห้าเซนติเมตรหรือประมาณสองนิ้ว เดี๋ยวเราจะลองสั่งซื้อตัวนี้ ตัวนี้ก็จะยิงได้เฉพาะไม้อย่างเดียว ผมสั่งซื้อไปแล้วพอดีผมซื้อเป็นตัวสุดท้ายพอดี
เราเป็น
นะครับเขาก็กำลังจะมาส่งพอดี ตัวนี้ ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวมาดูร้านอยู่ที่ไหนเอ่ย มาดูตรงไหนเนาะ นี่ครับร้านนี้ นี่ ร้านนี้ไม่รู้ว่ามาจาก มาจากสุโขทัยนะครับเป็นเป็นเป็นร้านที่อยู่ไกลเลยเพราะว่า
เดี๋ยวละ
คือตอนนี้ในประเทศไทยเห็นขายอยู่แค่จังหวัดกาญกับสุโขทัยแล้วก็มีลำพูนอีกจังหวัดหนึ่งมั้ง
ทำไมจะ
อ่าแล้วก็รุ่นนี้ ในเว็บนี้ไม่มีแล้วมีตัวเดียว
จะพูดเนาะ
อ่า
แม่ดี
เรียบร้อยก็มาส่งแล้วครับสภาพแพ็คมาแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆแกะดู
ตัว
ค่อยๆแกะดู ขออนุญาตดูสถานที่ส่งนะว่ามาจากสุโขทัยจริงนี่ครับ ร้านนี้อยู่สุโขทัยออกไกลเลยมาไกล แล้วก็สภาพกล่องมานี่ก็เนียบมากเลยเคอรี่ส่งนี่ไม่มีรอยยับเลยนี่ผมแกะไปแล้วข้างหลัง